ท่านอยู่ที่นี่ป่ะฮะ หรือไม่
อยู่เนี่ยครับ
อยู่นี่เหรอ
อยู่ในโบสถ์เนี่ย
อยู่ในโบสถ์เนี่ยฮะ
ครับ
อ๋อ
ต้องไป
อะไรลูกแกนะ
รูปรูปปั้น
ลูกแกอยู่ในโบสถ์
อยู่ในโบสถ์เนี่ย
อ๋อรูปรูปแกอยู่ในโบสถ์
ครับ
ตัวแกไม่อยู่พี่
อืม ฮะ ตัวแกตายไปนานแล้ว
เอาแล้วเอ๊ยังไม่มาอีกเอมารับแล้วไม่ให้จอดรถเฉยฮะ
เออ
ตีนครับ
เรือเรือนี่สมัยไหนอะเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมมาไม่ทันนะครับ ผมเพิ่งยังมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนเอง
เหรอ
ครับ
นานอยู่มั้งพี่ของอาจารย์ส้วน
โอ้เรือเก่านะ
ใช่
เรือเก่า
ไม่อันนี้อาจารย์ส้วนสมัยก่อนไปนู่นไง
ฮะ
อืม นั่นแหละ
แต่เดิมๆว่าจมอยู่ตรงนี้มั้งหรืออะไรก็ตรงเนี้ย
เหรอ
ครับ
เรือเรือเนี้ยเหรอฮะ
ครับ
มันเป็นเรืออะไรอะฮะ เรือ เรือขนคนเหรอ หรือว่าเรือขนของ
ไม่รู้มันยังไงอะ
เรือนี่แหละพายข้ามท่าเพราะสมัยก่อนมันไม่มีถนนนะ
เหรอ อ๋อสมัยก่อนไม่มีถนนนะแถวนี้
ใช่ถนนมันอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
อันนี้คือหน้าวัดนะพี่
อ๋อ
อืม
พวกนี้อาจารย์ส้วนทำให้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
ทำ
ของปั้นเนี่ยนะ
ใช่
ครับเอาตรงนั้นเนี่ย
ตั้งแต่ปีก่อนปีสองเจ็ดเพราะสองเจ็ดอาจารย์ส่วนก็ไปนู่นอยู่นู่นละแกไม่กลับมาอีกเลย
อ๋อ อ๋อไม่กลับมาอีกเลย
ใช่แกสละด้วย
สละด้วย
แกไม่เป็นเจ้าวาดแล้วอาจารย์เฮงมาเป็นต่อ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืม
อ่ะพี่
โบสถ์นี่เก่ามากเลยนะเนี่ย
หืมพี่โบสถ์นี้ทำปีสองเจ็ดโบสถ์เก่าอยู่นี่พี่
อ๋อโบสถ์เก่าอยู่นี่เหรอ
นี่ที่กรมศิลปากรขึ้น
อ๋อ อันนี้นะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้ทำปีสองเจ็ดแต่ดูเก่านะ
ฟ้าหญิงเพชรรัตน์มามาวางแล้วก็มาเปิดเลยนะพี่เพราะอาจารย์ส่วนลูกศิษย์ลูกหามีแต่เชื้อพระวงศ์
อ๋อ อ๋อ
อืมนี่แกก็ปั้นตั้งแต่สมัยนู้นมีรูปหมดเลย
อ๋อ
อืม เอมาแล้วมั้งพี่นะอืม
อ๋อฮะฮะ
คุณคุ้นหน้าพี่อยู่ เออ
อ๋อ ก็น่าจะคุ้นนะนะ
ผมเคยดู
ก็เนี่ย ผมก็ เอ๊เขาพามาเนี่ยไงเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนี่แหละ
ไม่เห็นเห็นเมื่อกี้เขาไปนั่นอยู่ไปหาลุงปูปันพี่ก็ไปเนี่ยของไอ้ปฐมพงษ์ใช่ไหม
ใช่
หลวงปูปัน
อ๋ออ่า ใช่ใช่พระ
ผมมีลูกศิษย์หมดเลยพี่พระ
อ๋อ
ผมอยู่กับหลวงปู่ฮกอยู่กับนู่นเนี่ยหลวงพ่อคำนวณ
อ๋ออยู่กับหลวงปู่ฮก อ๋อ
หลวงพ่อคำนวณพระมหา
อ๋อ
เห็นเขาบอกพี่แดงพี่แดงอยู่ผมก็ไม่รู้ผมเลยขับรถไปจอดนู่น
อ๋อ
ช่วยกันพี่
อ๋อ เสกไอ้แดง
เสกมวลสารพี่เดี๋ยวอาจารย์ยังดูก็มา
มวลสาร
ใช่เพราะว่าเสกไอ้แดงวันที่สิบ
นะ แล้วไอ้แดงมีสองที่เหรอ
ไม่แดงมีที่เดียว แต่นี้เราทำไว้เพราะว่าคนเขาจะวิ่งมาที่นี่ เพราะต่อไปเราจะทำที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไงพี่ที่วางแผนกันไว้
อ๋อ อ๋อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
มดดำก็จะมาช่วยใช่ มดดำก็จะมาช่วยทำสะพานอยู่ เดี๋ยวรอนี้เสร็จเขาก็มาช่วยสองรอบแล้ว
อ๋อ ทำไมอาอาจารย์ส้วนนั่นทำทำไว้หมดเลยเหรอ
ทำไม่
รูปปั้นจีนเหรอ
ใช่
อืม
แกอยู่แต่แถวกรุงเทพนะพี่
แล้วต้องต้องบูรณะไหมเนี่ย หรือหรือเขาปล่อยไว้อย่างเงี้ย
มันอยู่ในสภาพนี้แล้วพี่ เพราะมันแกะมาแบบนี้แล้วมันบูรณะลำบากครับ
แต่อยู่ในสภาพนี้ก็ดูดีอะนะเก่าดีนะ
ครับ เก่าครับพี่
อืม
อืม
อืม รูปปั้นนี่ท่านทำไว้เยอะไหม
ก็อยู่นี่พี่ มันมีเมื่อก่อนองค์ใหญ่อาจารย์แกก็รื้อไปด้วย
อ๋อ
อืม ตอนนี้จะอยู่ฝั่งนู้นน่ะเยอะพี่ ที่ที่ใส่กระดูกฝั่งนี้จะไม่มีกระดูกอะไรเลยนะพี่
ไม่มีกระดูกเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งวัด
ไม่มี ใช่ฝั่งวัดพี่แต่ฝั่งนู้นก็คือ
ฝั่งนู้นมีกระดูกกระดูกกระดูกคนน่ะนะ
ใช่ ใช่กระดูกคนเฒ่าเท่าอะไรพวกนี้
อ๋อที่เขามาฝากเขามาฝังอะไรพวกเนี้ย
เสือบงเสือบี้ใช่ ไปแกไปขอพวกไตหงไตโหงพี่ก็ครบหมด
อ๋ออืมอืมอ๋อสวัสดีครับ
อืม เออ
อืม
นี่ไงเขาปิดเปล่า
ว่าจะไปดูหลวงพ่อส้วนก่อนไหม
อยู่ข้างในอาจารย์
เออ
อยู่ข้างในเอกเข้าไป อาจารย์เปิดหรือเปล่าเนี่ยประตูล็อกหรือเปิด เปิดเข้าไปได้
เปิดนะ ขอเข้าไปดู เอ๊พาเข้ามาดูหน่อยอ๋อ
อันนี้เป็นวิหารเก่า
เป็นวิหารเก่า
ครับผมข้างหน้าก็ตั้งองค์องค์ข้างหลังสุดเป็นหลวงพ่อโยก ครับเดี๋ยวสักครู่
ก้าวหน้ามหาโชคมหาเศรษฐี วิหารเก่า หลวงพ่อส้วน อันนี้เขาเปิดให้ให้
ครับ
ไหว้
เปิดให้ไหว้ครับ
เปิดให้ไหว้ในนี้ อันนี้ในนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีองค์หลังสุดก็เป็นหลวงพ่อโยกครับ
หลวงพ่อโยก หลวงพ่อโยกนี่คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ที่อยู่ตั้งแต่น่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็นสองร้อยปีได้แล้วมั้งครับ
สองร้อยปีแล้ว
ครับผม
นะหลวงพ่อโยก
ครับ
หลวงพ่อโยกนี่เป็นโลหะหรือเป็นปูน
เป็นปูนครับ
เป็นปูนนะ
องค์ครับผมองค์
ปางมารวิชัย
ใช่ครับ
ปางมารวิชัย แล้วองค์องค์นี้พระพุทธ
ครับ อันนี้น่าจะเป็น
พระพุทธศิลา
ครับ
พระพุทธศิลาไมมงคลมุนี
ครับ
นะองค์นี้ แล้วก็โอ้ก็มีพระสังกัจจายมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะ
ครับ
อืม แล้วก็ประหลัดขิก
อะไรจริงนี่ของอาจารย์ส้วนครับ
นี่ หออาจารย์ส้วนนะ
ครับนี่ครับนี่นี่นี่รูปรูปเหมือนอาจารย์ส้วน
โอ้โห นี่
ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนอาจารย์ส้วน
รูปเหมือนอาจารย์ส้วน
ครับ
อืม เขาเขามาไหว้ขอพรเขาได้โชคได้ลาบเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาอะไรมามาแก้ส่วนใหญ่เป็นเป็นว่าวเป็นอะไรแบบเนี้ยเหรอ
เอ่อถ้าหลวงพ่อโยกเป็นว่าวหลวงพ่อโยกเนี่ยจะเป็นว่าวแล้วก็จะเป็นสมัยก่อนจะเป็นตัวหนังตะลุง
อ๋อหลวง ตนาตะลุง
ครับเป็นตัวหนังตะลุงสมัยก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อสมัยก่อนอ๋อ
ครับ
แต่ปัจจุบัน
ตัวหนังตะลุงเป็นหายาก
หายาก
ก็จะเป็นว่าวเป็นอะไร
เป็นว่าว
ครับ
นะ
แต่ว่าอย่างหลวงพ่อโยกเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ดั้งเดิมแล้วคนในพื้นที่ถึงจะรู้จัก
โอ้
อ่าครับ
อ๋อถ้าถ้าคนใหม่ ๆ ก็จะไม่รู้จักหลวงพ่อโยก
จะไม่ค่อยรู้จักครับผมหลวงพ่อโยกครับ
อ๋อประวัติประวัติท่านเนี่ย
อันเนี้ย
ต้อง
เดี๋ยวต้องถามท่านอาจารย์โชคครับแกเป็นเจ้าวาดครับ
อ๋อ นะฮะ อ๋อประวัตินะฮะสำหรับหลวงพ่อโยก อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะ
อันนี้เป็นวิหารแล้วกัน
เป็นวิหาร
ครับผม
เป็นวิหารสมัยก่อนก็เป็นโบสถ์
อ่า
น่าจะใช่
น่าจะใช่น่าจะใช่
นะสมัยก่อนเป็นโบสถ์แต่ว่าปัจจุบันนี้เขามีโบสถ์
ครับ
นะ มีโบสถ์นะฮะนี่คือแล้วในส่วนของอย่างอื่นที่เกี่ยวกับหลวงพ่อส้วนที่นี่
ครับ ที่นี่จริง ๆ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือพวกหุ่นปั้นทั้งหมดเนี่ย
อ่า
จากฝั่งเนี้ยจากฝั่งวัดอะเยอะมาก แต่ตอนนั้นกรมพุทธที่มีปัญหาก็คือมีได้มีการทุบทิ้ง
อ่า โอ้ถูกทิ้งบ้าง
บ้างเป็นบางส่วน ครับ
นะที่ที่มีปัญหา
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าทางฝั่งนู้นจะอยู่ครบสมบูรณ์หมด เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นสุสาน
อ๋อ
มันจะเป็นที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่เอกชนก็คือเป็นที่ของของญาติพี่น้องของของอาจารย์ส้วน
อ๋อนั้นตรงนั้นจะจะรักษาอะไรไว้ได้
ครับ
พอสมควร
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้คุณเอพาไปดูนะ
ครับ
ไปดูด้านฝั่งนู้นเขาเรียกว่าสุสาน
ครับ เขาเรียกว่าสุสานครับเขาเรียกเป็นสุสานล้างฝั่งนี้เป็นวัดครับ
ฝั่งนี้วัด โอเคครับ
ครับ ครับ
วัดท่าลาดใต้ ท่าลาดใต้นี่อยู่อยู่เขตอะไรฮะ
ครับ ถ้าลาดใต้นี่เอ่อเขตพนมสารคามครับ
ขมวดอ๋อพนมสารคามอยู่
พนม ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ครับ
นะ
ครับ อันนั้นก็จะเป็นท่าน้ำท่าน้ำตรงเนี้ยถ้าที่เอ่อจากอนาคตข้างหน้า
อืม
ที่ที่มีแปลนเอาไว้ก็คืออยากจะทำเป็นตลาดน้ำ
เป็นตลาดน้ำ
ครับ ตรงนี้ที่ว่าจะเราจะทำเป็นตลาดน้ำเป็น
อ๋อ คุณเอพอรู้เรื่องของเรือลำนี้ไหม
เป็นที่ท่องเที่ยว เรือลำนี้เป็นเรือของอาจารย์ส้วน
เรือของอาจารย์ส้วนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เป็นเรือเก่านะ เพราะอาจารย์ส้วนใช้
ครับผมเรือ
ใช้ในการ
อ่าอาจารย์ส้วนแกจะใช้ อันนี้จะเป็นลำใหม่ของแกแล้ว ตอนนั้นแกจะไม่ได้ใช้ แกจะใช้ลำเล็กที่แกใช้พายไป แล้วตอนหลังแกก็คือจะอยู่ที่สุสานเลย แต่ลำนี้จะเป็นอาอาจารย์โชคอีกทีหนึ่งที่เอามาใช้อีกที
โอ้ อะ โอ้แต่ปัจจุบันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ใช้อะไรไม่ได้แล้วครับไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะว่ามันมีทางเข้าอยู่
เออ ก็มา อืม ลำน้ำนี่เขาเรียกทั่วไปชาวบ้านเขาเรียกลำน้ำอะไรฮะ
ก็ก็เอ่อคลองท่าลาดใช่ไหมครับ อันนี้
อันนี้ของท่าลาด
อ่าครับลองถาม
อืมของท่าลาดนี่มันมันมันไปจดตรงไหนอะฮะ
อ่าปากน้ำบางคา
ฮะ
ตรงบางคาตรงปากน้ำจั่วโลอ่ะ
อ๋อบางค้า
ครับครับ
อืม
นี่เราเราไปออกนู่นเลย
นะ แล้วมันมันเคยท่วมขึ้นมาถึงบนวัดไหม
เออแต่ก็ว่าท่วมแหละแต่ผมมาไม่ทันก็หรอก
อ๋อนะฮะไม่ไม่ถึงหรอกใช่ไหมแต่เขาเคยว่าบอกว่าท่วม
ท่วมครับ ท่วม
ท่วมท่วมตรงเนี้ยนี่
ท่วมใช่ไหม
ฝั่งนู้นเนี่ยท่วมหมดเลยครับฝั่ง
นะ
อ๋อเหรอ
สุสานเนี่ยท่วมขึ้นหมดเลย
อ๋อนั้นเคยเคยท่วมขึ้นมาถึงบนนี้
ท่วมขึ้นหมด ครับครับ
เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคุณเอรู้ไหมว่า พระส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เอ่อพระอาจารย์ซ่วนสร้างจะเป็นพระสังกัจจายนะ
อา
ใช่ไหม่ทำไมถึงเป็นสังกัจจาย
ส่วนใหญ่ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ทราบรายละเอียดต้องถามอาจารย์อาจารย์โชค ซึ่งเป็นเจ้าเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี้ยครับแกเป็นลูกศิษย์
อ๋อ อ๋อเป็นลูกศิษย์นะแต่แต่ท่านก็จะทำพระองค์ใหญ่
โดยตรง ครับผม ครับ
ๆ ส่วนใหญ่
ใช่ครับจะทำพระองค์ใหญ่
เออเป็นปูน
ทำพระองค์ใหญ่ๆไว้ส่วนใหญ่เป็นปูน
แสดงว่าท่านมีความรู้เชิงช่าง
ใช่ครับหนึ่งส่วน
ท่านทำเองเหรอ
บางองค์ท่านก็ทำและท่านก็มีลูกศิษย์ด้วย
หรือท่านมีลูกศิษย์ท่าน มีลูกศิษย์ด้วยแล้วท่านก็ดูแลด้วย
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าในพนมสารคามไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ที่พนมนะ
อืม
คือหุ่นปั้นของแกเนี่ยแกจะมีไปทั่วเลย
มีไปทั่วเลย
ตามเอ่อท้ายไร่ท้ายนาบางทีแกก็ไปปั้นไว้ให้เขา
โอ
บางทีพ้อเนี่ยผมผมยังต้องไปทำพิธีถอน เพื่อเอาหุ่นปั้นเนี่ยกลับมาไว้ที่สุสาน
อา อ๋อ
เหมือนกัน
อ๋อฮะ
ครับ เพราะว่าเหมือนชาวบ้านเขาบางทีเนี่ยตอนเนี้ยเขาอยากจะใช้ที่เขาละเขาอยากจะใช้ที่เขาแล้วก็มันมีหุ่นปั้นมีมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องไปทำพิธีถอนแล้วก็เอาพระกลับมา
โอ
กลับมาไว้ที่สุสาน
้
ครับ
ฮะ นี่ อย่างองค์นี้เนี่ยองค์นี้เขาตั้งใจประดิษฐานไว้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับครับครับ
ริมน้ำนะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วจมลงไปในในน้ำครึ่งองค์เหรอ
ครับคือคือจาก
หรือตั้งใจตั้งใจให้เหลือแค่ครึ่งองค์หรือยังไง
มันมันมันผมว่ามันเป็นที่ว่าพื้นที่มากกว่า และน้ำมันขึ้นมาตอนนี้นะเวลานี้
อ๋อ น้ำมันขึ้นมา
ครับผมครับ น้ำมันขึ้นมา
นะ จริง ๆ แล้วน่าจะเต็มองค์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ น่าจะเต็มองค์นะครับ เนี่ยดูฮะ
อ่ะแล้วก็มี
น่าจะเต็มองค์ แต่ทีนี้เหลือแค่ครึ่งองค์
ครับ
นะ
แล้วตอนนั้นจะเป็นท่าน้ำเก่า เป็นท่าท่าท่าเก่าท่านั้น
ท่าน้ำเก่า อ๋อ
ครับ ก็จะต้องบูรณะกันอีกเยอะ
เนี่ยฮะ ต้องบูรณะกันอีกเยอะนะครับ
ครับ
นะฮะนี่ อาณาบริเวณ ซึ่งเราบูรณะฝั่งนู้นเนี่ย เราก็จะจะซื้อเพิ่มใช่ไหมเห็นบอกว่า
คือฝั่งนู้นน่ะ คือเราได้ทำการจ่ายเงินแล้วเป็นที่ของธรณีสงฆ์แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อา ตอนนี้ส่งแล้วอ๋อ
จ่ายแล้วในพื้นที่ของวัด เราอยากจะซื้อเพิ่มเพราะตอนเนี้ยมันเหมือนคล้าย ๆ ที่ตาบอด ซึ่งมันไม่มีทางรถเข้า เวลารถเราไปจอดมันจะจอดยาก
อาๆอ๋อ
การเดินทางหรืออะไรมันจะไม่สะดวกของคนที่จะมาเที่ยว
อืม ครับ ครับ
มามา มาเที่ยวมาแวะดูเนี่ย มันเลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ค่อยสะดวก
ครับ มันจะเป็นที่เอกชนที่เขาเก็บเงินอยู่
นะ อ๋อ
บางวันเขาเปิดเราก็ได้เข้า บางวันอย่างวันเนี้ยเขาจะปิดเราก็จะวุ่นวายครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับชื่อเอกชน
ที่เอกชนมันเป็นที่เอกชนอยู่ตรงนั้นที่มันขวางทางอยู่ครับ
นะ โอเคครับนะเอาเท่าองค์นี้
ครับ
องค์นี้นี่เราทำจำลองขึ้นมา
ครับเป็นเป็นเป็นไม้ครับ
ไอ้แดง
ไอแดง
เป็นไม้
ครับ เป็นไม้แกะ
ไม้แกะ
ครับผม
นะฮะอันนี้แต่ว่าตัวจริงนี่อยู่ฝั่งนู้น
ตัวจริงที่เป็นตัวปูนอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งสุสาน
อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ที่นี่นอกจากไอ้แดงตรงนี้ก็มีความสำคัญ
อันนี้เอ่อเป็นหุ่นปั้นที่อาจารย์ท่วนท่านปั้นเอาไว้ก็คือแม่สมบัติ
แม่สมบัติ
ครับผม
แม่สมบัตินี่มีความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรยังไงอะฮะ
เกี่ยวกับด้านโชคลาภแล้วก็เกี่ยวกับพวกที่ดิน
โอ
ค้รับ เรื่องค้าขายที่ดินหรือว่าเรื่องเนี่ยนะฮะเนี่ย
อ่า
ให้เราขายที่ดินให้หรืออะไรเนี่ยมาบนบานศาลกล่าวกับแม่สมบัติ
โอ้นี่นะฮะ
ครับ
แม่สมบัติจุดธูปแปดดอกขอเรื่องคดี
ครับผม ครับ
ความให้เราชนะ
ครับ ครับ
ให้เราขายที่ดินได้
ครับ
แก้บนจุดธูปเก้าดอก
ครับ
รวมสร้างตำหนักให้แม่ ก็โอ้ตรงนี้กำลังจะสร้างใช่ไหม
ก็เราอยากจะทำตรงนี้ เพราะว่าตรงนู้นฝั่งฝั่งนู้นน่ะ ตอนนี้มันเข้าออกไม่ไม่สะดวก
อ๋อ ไม่สะดวก
ยังไม่สะดวกอยู่ครับ
อ ไม่สะดวก นั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีทุนเราก็จะทำเป็นตำหนัก
ครับ
ก็เป็นเรือนไม้
ครับ
คล้ายๆกับไอ้
คล้ายๆกัน
ไอ้แดงตรงนั้น
ครับ
โอ้โอเคครับ
ครับ
นะนี่ฮะ